สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ เฉพาะการงานเป็นหลักเลยนะว่าในปี 2566 นี้ การงานของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร เราจะมาเช็คกันทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในเรื่องของการงานนะคะ เจาะเด่นเฉพาะเรื่องการงานเลยในปี 2566 นี้จะมีทิศทางจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะเป็นปีที่คุณจะต้องลุยมากขึ้นนะในปี 2566 นี้นะคะเป็นปีที่คุณจะต้องต่อสู้ เป็นปีที่คุณจะต้องเหนื่อยนะคะการงานการเงินของคุณมันจะไม่ได้มาในรูปแบบที่สบายหรือราบรื่นหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องแลกมาจากความเหน็ดเหนื่อย แลกมาจากการลงมือทำจากความพยายามล้วนๆเลยนะคะที่บอกว่าเหนื่อยเพราะอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพราะดาวพระเสาร์ค่ะโคจรเข้ามาอยู่ที่ราศีกุมเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองดาวพระเสาร์ความหมายของเขาคือภาระค่ะความหมายของดาวพระเสาร์คือความหนักความเหนื่อยความเครียดความกังวลความรับผิดชอบดาวพระเสาร์หมายถึงสิ่งใหญ่ดาวพระเสาร์หมายถึงอสังหาริมทรัพย์นะคะตรงนี้ค่ะมันจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความกดดันในเรื่องของการงานมากขึ้นเพราะดาวพระเสาร์ทับดวงชะตาเกิดคุณจะมีสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่ที่มันสูงขึ้นเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะคะหรือความรับผิดชอบใหม่ๆที่หัวหน้างานมอบให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันทำให้ปีนี้จะเป็นปีที่หลายคนคาดหวังกับตัวคุณรวมถึงตัวคุณเองด้วยที่คาดหวังกับตัวเองมันมีแรงกดดันมันมีความเครียดมันมีความกังวลใจคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จคุณอยากจะทำให้สิ่งนั้นมัน perfect นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับตัวคุณประมาณนี้นะคะมีหลายสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องจัดการจะต้องทำเองจะต้องลุยเองปีนี้จะเป็นปีที่ฝากคนอื่นไม่ค่อยได้นะคะสมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าของกิจการแม้ว่าคุณจะใช้งานลูกน้องหรือใช้งานพนักงานให้ทำอะไรก็ตามแต่มันต้องคอยตามเช็คอยู่ตลอดนะคะคือไว้ใจให้เขาทำโดยที่เราไม่เช็คไม่ดูเลยแบบนี้ไม่ได้สำหรับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปี2ปีที่ผ่านมามันยังพอไว้ใจคนอื่นได้นะแต่ในปีนี้เนี่ยความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยถ้าเกิดว่าไว้ใจคนอื่นนะคะเราต้องตามเช็คคอย recheck ดูว่าเขาทำอย่างที่เราบอกไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องคอยดูต้องคอยเช็คอยู่ตลอดดาวพระเสาร์เป็นดาวของการย้ำคิดย้ำทำอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีแรงกดดันหรือว่ามีความล่าช้าในเรื่องของการงานบางคนอยากจะเริ่มธุรกิจอยากจะเปิดร้านใหม่อยากจะเปิดกิจการใหม่อยากจะเป็นนายตัวเองแต่ไม่เริ่มสักทีเพราะดาวพระเสาร์มาทับตัวมันทำให้ย้ำคิดย้ำทำคิดแล้วคิดอีกชักช้าอารมณ์มันประมาณนี้เพราะดาวพระเสาร์มันเป็นดาวของความเชื่องช้านะคะต้องขอพูดกันตามตรงนะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะสมัยว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ต้องขอบอกกันตามตรงว่าดาวพระเสาร์ในลักษณะของเขามันเป็นดาวเชื่องช้าอยู่แล้วแล้วพอมาทับตัวเนี่ยมันทำให้เราย้ำคิดย้ำทำมันทำให้เราไม่เริ่มสักทีข้อดีนะคะก็คือเราจะมีความรอบคอบในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นคิด ในด้านดีคิดในด้านลบหาทางหนีทีไล่แต่ข้อเสียคือตรงนี้นะคะล่าช้าไม่ได้เริ่มสักทีคนอื่นทำก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ดาวพระเสาร์ที่โคจรเข้าทับชะตาเกิดของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้ามาทับชะตาเกิดแบบนี้การตัดสินใจมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดสูงนะคะมีโอกาสที่มันจะเจอกับเรื่องเสียหายหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังรอบคอบใช้สติใช้ปัญญาให้มากดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณโคจรเป็นราชาโชคนะคะตรงนี้ก็ยังมีมุมที่ดีอยู่นะยังคอยเขาเรียกว่ายังคอยแย่งชิงอำนาจกับดาวพระเสาร์อยู่ดาวพระเสาร์แน่นอนว่ามันส่งเรื่องภาระความหนักมายังตัวคุณแต่ดาวพระพฤหัสก็ยังผ่อนคลายยังมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณได้ balance ได้หายใจหายคอนะคะชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะในช่วงปลายปีคือช่วงวันที่17ตุลาคมปี2566ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนกดุมภะค่ะตรงนี้จะส่งผลดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะในช่วงต้นปีจนถึงตุลาคมเนี่ยอดทนหน่อยพอนับตั้งแต่ตุลาคมไปเนี่ยจะมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินคุณจะมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นนะคุณจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภคุณจะมีเกณฑ์ทำอะไรแล้วมันสำเร็จในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นช่วงต้นปีนะตั้งแต่มกราจนถึง กันยาตุลาเนี่ยทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วพอปลายปีไตรมาสสุดท้ายมันเป็นช่วงที่เก็บดอกเก็บผลผลิตเนี่ยคุณจะได้รับกับความหอมความหวานของสิ่งที่คุณทำไปปีนี้มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ทรัพย์สินใหม่ๆด้วยบางคนได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้คอนโดนะใครอยากซื้อก็มีเกณฑ์ได้ซื้อได้ดาวมีโอกาสเป็นหนี้นะดาวพระราหูนะคะโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะมีโอกาสเป็นหนี้นะคะหลายคนนะคะบอกว่าดาวพระราหูเมื่อมาอยู่ในเรือนกดุมภะเป็นราหูล้วงทรัพย์หรือเปล่าแน่นอนค่ะมันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้แต่หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณมีทรัพย์ให้ล้วงไงคุณมีเงินให้เอาไงเนี่ยคุณมีเงินให้จ่ายไงนะคะคือการเงินมันมาดีอยู่แล้วแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะต้องวางแผนการเงินให้ดีถ้าวางแผนได้เก็บเงินได้เป็นก้อนเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอันนี้ก็ขอโยงไปที่เรื่องการเงินหน่อยนะคะและปีนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดกิเลสดาวพระราหูคือดาวกิเลสคือดาวแห่งความโลภอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่าอยากได้ทรัพย์สินที่มีราคามาครอบครองบางคนอยากได้แหวนเพชรอยากได้กระเป๋าราคาแพงอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศอยากไปหมดอะค่ะคือกิเลสมันเยอะไปหมดอะนะเป็นปีที่คุณจะได้ทำตามใจตัวเองด้วยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือความโลภดาวพระราหูคือดาวแห่งความโลภการลงทุนอะไร ที่คุณยังไม่รู้แน่ชัดมีคนมาชักชวนไปทำงานมีคนมาชักชวนไปลงทุนมีคนมาชักชวนบอกว่าเอาเงินมาต่อยอดตรงนี้ได้ผลตอบแทนดีนะอะไรที่คุณยังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งทำขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณมีความรู้เป็นสิ่งที่คุณมั่นใจแล้วค่อยลงทุนแล้วค่อยลงมือทำแบบนี้ดีกว่านะคะไม่อย่างนั้นมีโอกาสขาดทุนนะชาวลัคนาราศีกุมในปีนี้จะมีหน้างานใหม่ๆเข้ามามีโอกาสได้บุกเบิกสิ่งใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะท่านจะเมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้นท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะมีโอกาสที่คุณจะถูกผลักดันให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ปรับเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นหรือจะทำให้คุณมีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงในสายงานของตัวเองคือโอกาสมันจะเข้ามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะแต่แน่นอนว่ามันก็จะแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะดาวพระเสาร์ก็เข้าทับลัคนาราศีเกิดด้วยสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือความขัดแย้งดาววินาศมาทับตัวแบบนี้มีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะอาจจะทะเลาะวิวาทกับคนที่ทำงานหัวหน้างานลูกค้าได้ง่ายนะคะอีกประการต่อมาคือเวลาส่วนตัวอาจจะน้อยลงในปีนี้เนี่ยภาระหน้าที่การงานที่คุณจะต้องดูแลหรือรับผิดชอบมันเยอะขึ้นเวลาส่วนตัวอาจจะน้อยลงเวลาที่จะให้กับแฟนน้อยลงเวลาที่จะให้กับลูกน้อยลงนะคะแม้แต่กระทั่งการจะลาไปเที่ยวไปพักผ่อนยังยากเลยสำหรับบางคนในปีนี้นะมันเหมือนกับว่าภาระมากขึ้นความรับผิดชอบสูงขึ้นแล้วคุณก็อาจจะยังจัดสรรอะไรยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรด้วยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานหลายๆอย่าง ทำให้คุณต้องปรับตัวนะคะ เหนื่อยมากขึ้น เครียดมากขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าผลตอบแทนดีไหมดีทีเดียวนะคะ ปีนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นในปี 2566 แน่นอนว่าเป็นปีที่คุณจะก้าวหน้าไปอีกขั้นต้องลุยมากขึ้น เหนื่อยมากขึ้น แต่ก็สำเร็จมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ